ไม่อยากตาย อย่าลองดีกับผีถ้วยแก้ว
ห้ามพูดอะไร พ่ออยู่ไหม
พี่ถามเธอตามตรงนะ เธอหลับสนิทล่าสุดเมื่อไหร่
แล้วกูหลับเนี่ย กูก็ตายเหมือนกัน
Don't Sleep มึงนอน มึงตาย เปิดประสบการณ์อำนาจลี้ลับที่พร้อมกลืนกินคนเป็นสู่ความตาย จาก thongkham Film เปิดกรุของต้องห้ามท้าคุณให้ลองดีกับกระดานผีถ้วยแก้ว ตำนานของกระดานติดต่อกับวิญญาณ ที่ไม่มีที่มาที่ไปแน่ชัด กับลักษณะการเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ก็อันตรายอย่างที่คาดไม่ถึง
กระดานผีถ้วยแก้วเนี่ย มันเป็นสิ่งเดียวที่พวกผีวิญญาณพวกเนี่ย มันสามารถพูดคุยกันได้ มึง
พบกับเรื่องราวของอาริน หญิงสาวผู้มีปัญหาด้านการนอน เพราะเมื่อใดที่คิดจะหลับ เธอต้องพบกับบางสิ่งที่คืบคลานเข้ามาหมายเอาชีวิต โดยที่เธอไม่อาจหาคำตอบได้ ว่าสิ่งนั้นคืออะไร เช่นเดียวกับโลกแห่งความจริง และภวังค์ภาพหลอนที่ซ้อนทับกันจนเริ่มแยกไม่ออก จนกระทั่งเธอได้ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทอย่างเบล ผู้ได้นำพาเธอไปพบกับไทย ชายหนุ่มปริศนาที่ตกอยู่ในอาการนอนไม่หลับ และกำลังถูกคุกคามจากบางสิ่งเช่นกัน โดยมีหม่อม หมอดูชื่อดังที่เชื่อว่า ทั้งเขาและเธออาจเชื่อมโยงกันด้วยคืนปริศนา ที่ทุกคนเคยล้ำเส้นโลกแห่งความตาย ผ่านการเล่นผีถ้วยแก้ว ที่ได้อัญเชิญบางสิ่งบางอย่าง ให้คืบคลานออกมา กัดกินวิญญาณของพวกเขาให้เหมือนตายทั้งเป็น
พี่หม่อมคะ หนูมีเรื่องอยากจะให้ช่วยค่ะ
การรวมตัวเพื่อเล่นผีถ้วยแก้วครั้งสุดท้าย โดยมีชีวิตของพวกเขาเป็นเดิมพัน จึงได้เกิดขึ้น
โลกของมัน มันเป็นยังไงเหรอครับ
สิบเอคันหนึ่งเทคหนึ่งครับ
จินตนาการใหม่กระดานผีถ้วยแก้ว จากผู้กำกับหน้าใหม่ เอมกฤตนัท ที่เอาเรื่องเหนือธรรมชาติ มาผสมผสานกับความทุกข์ทรมานในโลกความเป็นจริง อย่างอาการอดนอนจนเกิดภาพหลอน สองปริศนาอันเป็นผลพวงจากการละเล่นที่ล้ำเส้นโลกหลังความตาย การเอาชีวิตรอดที่ไม่มีวันได้หยุดพัก ไม่มีวันได้หลับนอน จนกว่าจะตาย ถ่ายทอดวิสัยทัศน์ความหลอนผ่านเลนสากลด้วย Sony Burano กับเซ็นเซอร์ Full Frame ระดับ แปดจุดหก เค พร้อมระบบกันสั่นและ Built-in เอ็น ดี รุ่นแรกของโลก เก็บภาพความสยอง คมชัดสมจริง สยองเต็มตา หลอนเต็มคืน
มีใครอยู่ไหมคะ
ดำดิ่งสู่ภวังค์มรณะไปพร้อมกับปุ้มปุ้ยพันธิพา ในบทอาริน หญิงสาวที่ต้องทำทุกสิ่งเพื่อชีวิต หลังล้ำเส้นโลกหลังความตาย ต้าอธิวัฒน์รับบทไทย ชายหนุ่มผู้หมกมุ่นกับการเล่นผีถ้วยแก้ว เพราะเชื่อว่ามันเป็นกุญแจสำคัญหลุดพ้นจากความตาย นุ่นวรางศิริรับบทเบล เพื่อนสนิทของอาริน ผู้เคยสูญเสียน้องสาวแท้ๆจากการเล่นผีถ้วยแก้ว
แต่สิ่งที่สำคัญแล้วมันก็ต้องจำไว้เลย คือมันไม่ใช่แค่เกม
บอนนี่สราวุธ รับบทหม่อม หมอดูชื่อดัง ผู้มีความสามารถในการสื่อสารกับดวงวิญญาณ เปิดกระดานผีถ้วยแก้ว
วันนี้ครับเราก็อยู่กับหมอดูสายมูชื่อดังที่ทุกคนเรียกร้องกันเข้ามาพี่หม่อมนะครับ
พร้อมด้วยเหล่านักแสดงสมทบ รับบทผู้ร่วมชะตากรรมสยอง หลังจากคืนปริศนาที่พวกเขาได้ลองดีกับผีถ้วยแก้ว ทั้งเบียร์เดอะวอยซ์ ปิงกฤตนันท์ เมฆจิรกิจ และปังประกาศิต
หนูบอกได้ตอนนี้ว่าลูกพี่อะติดโรควิญญาณ
มึงต้องพาไปดิไว้โลกวิญญาณเลยเนี่ย
หมอไม่แนะนำ
มึงพาไปใช่ไหม
หนูลองแล้วก็ได้พี่เดี๋ยวหนูพาไป
Don't Sleep มึงนอน มึงตาย หลอนลับฮาโลวีน สามสิบเอ็ด ตุลาคม ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณเคยเล่นผีถ้วยแก้วไหม และถ้าไม่เคย กล้าลองหรือเปล่า ถ้าคุณรักหนังสยอง ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง ชวนผวากว่าใคร ที่เดียวที่ จอดอ JUST do it พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย